ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนล็อตสุดท้ายสำหรับท่านกำลังจะจากไปแล้วนะ <laughs> จะบอกให้มหายันรวย
ถ้าท่านอยากได้มหายันรวย
ให้รีบมา
วิชาอาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์ศักดิ์ชื่อเสียงโด่งดัง
ช้าหมด
อดแล้วอดเลย
การบริจาคทานทั้ง 15 ครั้งถือเป็นบุญที่อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาพร้อมผู้ใจบุญลูกศิษย์ลูกหาร่วมกันหาของกินของใช้มาช่วยผู้ประสบภัยโควิดจบลงอาจารย์ไพโรจน์ก็วางมือจากการเขียนยันทันทีแต่ถ้าท่านใดยังต้องการมหายันรวยตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกแค่ประมาณ400ผืนในแกลเลอรี่ที่โชว์ไว้เท่านั้นท่านจะมาจองเองหรือจองผ่านเพจของลูกศิษย์ก็ได้
ถ้าลูกศิษย์อยากได้ขึ้นมาอีก
ตอนนี้ไม่ได้รับเปิดเขียนแล้ว
แล้ว
ยังมีที่โชว์อยู่ในห้องแกลเลอรี่ ใครอยากได้ก็มาเลือกเอา ตอนนี้หยุดการรับจองไปแล้ว
ยังเหลืออีกประมาณเท่าไหร่
ที่โชว์อยู่ 400-500 ผืนได้ คนที่อยากได้จริงๆแล้วไม่ทัน ตอนนี้ก็มีแบบสกรีนด้วย สกรีนแบบยันโบราณ เป็นมหายันรวย10 ทิศ
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นี่ทั่วไปหมดนะ
ทั่วประเทศไทยต่างประเทศก็เยอะ บางคนไม่ทันก็มาเลือกเอาในห้องแกลเลอรี่ มีแค่นั้นจริงๆ ยันสกรีนแบบโบราณมีอยู่10 กว่าแบบซึ่งสวยงามมาก
ต้องมาด้วยตัวเองเท่านั้น
ครับ หรือจะสั่งตามออนไลน์ก็ได้สำหรับคนที่ไกลๆนะก็มีสายสะพานบุญที่เป็นเพจคอยดูแลอยู่ คนที่อยากมาสำนักงานมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์ เรื่องวิชาเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามฐานทัพอากาศ ติดถนนวิภาวดีเลย
ความเชื่ออยู่เหนือทุกสิ่งนี่คือความจริง
นอกจากผืนผ้ายันอื่นๆยังมีไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังมีวัตถุมงคลองค์พญานาคสีประจำวันเดือนปีเกิด ลูกศิษย์ที่อยากได้อยากร่วมบุญก็มาได้
ยังมีโอกาสณบัดนี้เป็นต้นไปแต่โอกาสนั้นมันก็น้อยลงน้อยลงนะ
ครับหมดแล้วก็หมดเลยครับไม่มีแล้ว
บูชายัญ
แต่ต้องสร้างสรรค์ความดี
แต่ต้องสร้างสรรค์ความดี
สรุปตุบลงไปว่าแม้ความเชื่อจะอยู่เหนือทุกสิ่งแต่เราต้องกอบกำทำความดีควบคู่ไปด้วยชีวิตจึงจะดูสวยรับ
ยันหนุนดวง
ดวงจะดีอยู่ที่ตัวเราด้วยใช่ไหมครับ
ดวงจะดีอยู่ที่ตัวเราด้วย ใช่ครับ สาธุ
คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดีแต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกกับทุกคนว่ามนุษย์นั้นล้วนมากกิเลสแต่เราต้องลดละล้มกิเลสลงได้ด้วยการทำความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยสังคมและประเทศชาตินะ <laughs> จะบอกให้มหายันรวย จึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี